เรากำลังเดินทางไปพันโขดแสนไคร้นะครับ โขดก็คือพวกก้อนหิน โขดหินอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ไคร้ก็คือต้นไม้น้ำชนิดหนึ่งที่ขึ้นในแม่น้ำโขง ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีนะฮะ
มหะสระตะเสาะรู้เสาะเห็นกะลุงช้างหญ่าย ครั้งนี้เรามาเสาะรู้เสาะเห็นด้วยการล่องน้ำโขงที่อำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย เพื่อมาชมปรากฏการณ์ธรรมชาติของพันโขดแสนไคร้ ปรากฏการณ์นี้มีขึ้นหลังจากน้ำโขงแห้งขอดลง โขดหินที่มีรูปร่างหน้าตาสวยงามก็จะผุดพรายขึ้นมามีมากมายหลากหลายร้อยพันโขด ทั้งโขดเล็ก โขดใหญ่ โขดมหึ และนี่คือที่มาของพันโขด ส่วนแสนไคร้มาจากพืชชนิดหนึ่งที่ขึ้นเฉพาะลำน้ำโขงเท่านั้น ที่มีมากมายจนกลายเป็นชื่อของสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ ส่วนหน้าตาของต้นไคร้จะเป็นอย่างไร เรามีให้ชมกันด้วยนะครับ และตอนนี้ไปดูความสวยงามของพันโขดแสนไคร้กันก่อนครับ
เฮ้ยทรายแน่นทรายแน่น สวยมาก สวยมากเลยฮะที่นี่ เอาวิ่งเป็นนางเอกเจอหาดทรายหน่อยดิ นี่คือ ต้นไคล้นะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้
สำหรับในครั้งนี้มหาสรตะเสาะรู้เสาะเห็นกับลุงช้างใหญ่ต้องไปก่อนแล้วนะครับ เจอกันใหม่ในคราวหน้า ครั้งนี้ลาละครับ